นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมหรือว่าจะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับเรื่องราวของลูกปืนล้อนะครับ ครูเนี่ยนะครับเคยให้คำแนะนำเคยทำคลิปไปว่า เวลารถของครูเนี่ยรถลูกศิษย์หรือรถของชาวบ้านที่เขามาขอรับบริการเนี่ยนะครับ เวลาลูกปืนล้อเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยมันชำรุดเสียหายหรือมันแตกเนี่ยพูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน แล้วเขามาให้ครูเปลี่ยนใหม่ พอเวลาครูจะเปลี่ยนให้เขาใหม่เนี่ยนะครับครูก็จะมีการเติมหรืออัดจระบีเพิ่มเข้าไป นะครับซึ่งไอจากคลิปเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าดีนะ มันทำให้ใช้งานได้ยาวนานทนทานขึ้น บางคนก็หลักวิชาการจ๋าเลยนะครับ นะฮะ ครูขออนุญาตพาไปด้านหลังห้องนะครับ อ่ะตรงตรงนั้นหลบผมเลยครับ นะครับบางคนก็มาหลักวิชาการจ๋าเลยนะครับบอกว่าผมทำงานอยู่ในโรงงานทำเกี่ยวกับลูกปืนล้อ เขามีการใส่จระบีมาเท่านี้เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเกิดแรงต้านเกิดความร้อนสูงนะครับทำให้ลูกปืนหมุนไม่คล่องนะครับนะ ทุกอย่างในโรงงานในโรงประกอบมันมีต้นทุนนะครับนะฮะ ถ้าจะอัดจระบีเข้าไปให้มันเยอะกว่าเดิมก็คือต้นทุน อัดเข้าไปเยอะกว่าเดิมอายุการใช้งานลูกปืนล้อยาวนานทนทานขึ้น แล้วเมื่อไหร่มันจะพังล่ะครับ ถูกไหมฮะเพราะนั้นเวลาเขาทำเนี่ยครูไม่ได้เก่งกว่าวิศวกรอันนี้ไม่เถียงครับ เขาจะต้องคำนวณว่าเออลูกปืนขนาดนี้ใช้งานรอบเท่านี้ใส่จระบีเกรดคุณภาพนี้เท่านี้เพียงพอ แต่ไอ้นี่มันคือรถใช้งานปกติทั่วๆไปนะครับ รถแข่งนะครับบางครั้งนะครับถ้าเป็นรถสองจังหวะสมัยก่อน เขาจะใส่แค่แหวนลูกสูบแค่ตัวเดียว น้ำมันเครื่องเขาก็จะใส่ให้มันน้อยกว่าปกติเพื่อลดแรงต้าน ทุกอย่างเขาจะต้องลดไดเอทหมดนะครับเพราะว่าเขาคำนึงถึงเรื่องผลของการแข่งขัน เรื่องของถ้วยรางวัลเรื่องของชื่อเสียง แต่อันเนี้ยมันเป็นรถชาวบ้านรถใช้งาน นะครับ แล้วบางคนมาคอมเมนต์นะครับครูขออนุญาตพูดแบบไม่สุภาพเลยนะครับเขาคอมเมนต์มาถามว่าอ้าวแล้วในกรณีถ้าเกิดว่าลูกปืนตลับนั้นมันเป็นฝาเหล็กแบบเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยที่มากับรถ Honda Wave ที่ครูไปถ่ายเมื่อตะกี้เนี่ย ถ้ามันเป็นฝาเหล็ก แล้วคุณจะโง่ไปงัดมันออกมาทำไมในเมื่อมันเป็นฝาเหล็กมันงัดแล้วมันเอาใส่กลับไม่ได้ จากคอมเมนต์น่ะอย่าโชว์โง่ครับ ครูก็พูดอยู่ว่าครูเนี่ยจะเติมจาระบีให้ก็ต่อเมื่อมันเป็นฝาพลาสติก หรือมันไม่มีฝาเลยนะครับก็แล้วแต่เพราะว่าเนี่ยครูให้ดูนะครับเนี่ย นะจาระบีที่โรงงานเขาใส่มาให้เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ถามว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานไหม มันก็เพียงพอต่อการใช้งาน แต่จาระบีเนี่ยมันเป็นสารกึ่งของเหลวนะครับคือมันยังนุ่มๆเวลาเราใช้งานไปเนี่ยมันก็จะต้องมีการหายไป นะครับแล้วบ้าใครที่ไหนจะบ้ามาถอดล้อ ถอดลูกปืนมาอัดจาระบีนะครับ นะครูเรียนจบช่างยนต์มานะครับลูกปืนล้อรถเก๋งรถกระบะสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขายังต้องมีการปรับลูกปืนมีการอัดจาระบีนะครับ นะ ไอ้นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราเนี่ยหวังดีนะครับเราเติมจาระบีใส่ให้เขา นะแต่ถ้ามันเป็นฝาเหล็กเนี่ยครูก็ไม่ได้ฉลาดหรือโง่ไปงัดมันออกมานะครับ ครูก็เน้นอยู่ว่าเอาเฉพาะรุ่นที่มันเป็นฝาพลาสติกมันจะเป็นฝาพลาสติกด้านเดียวหรือสองด้านครูเนี่ยอยากจะให้เจ้าของรถเนี่ยที่เขาใช้รถแถวเนี้ย นะเป็นพ่อค้าแม่ค้าวิ่งใช้งานเนี่ยนะครับมอเตอร์ไซค์คิวเนี่ย ให้มันใช้งานได้ทนทานขึ้น นะครับครูจะอาจจะระบีเพิ่มเข้าไปในตลับลูกปืนแต่เนี่ยคุณดูตัวอย่างอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย คือเอาจระบีเนี่ยอัดเข้าไปในกลางดุมตรงเนี้ยอย่างเงี้ยถามว่าอัดเข้าไปแล้วจระบีที่อัดเข้าไปกลางดุมเนี่ยมันเข้าไปหล่อลื่นลูกปืนได้เหรอนี่ไม่ได้จัดฉากนี่ถอดออกมาจากรถนักเรียนช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กเนี่ย มันเกิดประโยชน์อะไร นะครับแต่กับการที่ครูจะอัดจระบีเพิ่มให้เขาครูก็ไม่ได้บอกว่าอัดเข้าไปจนฝามันปิดไม่ได้จนมันปิ้นออก แค่บอกว่าเติมเพิ่ม นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอาเอามาอ้างอิงหลักวิชาการก็ไม่ได้เถียงนะครับนะฮะบางอย่างวิชาการรู้ไว้แล้วเก็บพับไว้บ้างก็ได้ ชัดเจนนะนะครับแล้วคันเนี้ยเนี่ยนะครับไอ้บ่าลูกปืนฝั่งเนี้ย เนี่ยท่านอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยมันถูกตีมาจนแตก มีบ่าเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ นะครับ อ่าอันนี้ครูยืนยันนะว่าครูไม่ได้ไปตีของเขาแตกนะนี่ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ฝั่งกระปุกไม้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย นั่งนั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นแหละเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวล้อหน้าเวฟร้อยยี่สิบห้าคาบูคันนี้นะครับลูกปืนล้อเขาเนี่ยมันไม่ได้แตกแบบกระจายนะแต่คือมันหลวมจนมันคอน เวลาเราไปหมุนล้อหน้าเนี่ยนะครับจะได้ยินเสียงมันดังคลืดคลืดคลืด แล้วพอจับปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่าดุมล้อเนี่ยมันขยับมันขยื่นได้ นะครูก็บอกนักเรียนว่าลูกปืนล้อเรามันไม่ดีเขาก็ให้เปลี่ยน ทีนี้พอเปลี่ยนอย่างที่ครูแจ้งไปที่เมื่อตอนต้นคลิปว่ารถพวกเนี้ย มันเป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวัน นะเดี๋ยวครูถามท่านก็ได้นะคุณมาทำรถกับครูที่โรงเรียนครูก็บอกว่านี่นะนี่ลูกปืนใหม่นะมีจระบีอยู่เท่านี้นะ นะครับเดี๋ยวครูอาจจระบีเพิ่มให้เอาเปล่าโดยที่ครูไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มอัดให้ฟรี ครูก็เจอฮะร้อยทั้งร้อยเขาก็บอกว่าเอาดิครับ วิชาการก็ถูกต้องไม่ได้เถียงครับที่เขาใส่มามันมีต้นทุนมันใช้งานได้ในระดับหนึ่ง นะครับอ่าเวลาจะอัดจระบีใส่ลูกปืนครูก็บอกนักเรียนว่าคุณเปิดฝามาแค่ฝาเดียว นะนักเรียนครูถ้าเรียนกับครูก็คงไม่ได้โง่เหมือนคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าแล้วถ้าฝาเหล็กทำยังไง นะครับอ่ะดูนะนี่มือครูครูก็บอกว่าเอาจระบีใหม่ๆคุณจะศรัทธาจระบีของยี่ห้อไหนเบอร์ไหนเกรดไหนก็เรื่องของคุณ นะอ่ะเนี่ยนะฮะครูก็อัดเข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเท่านี้ไอ้จระบีที่อยู่ในฝ่ามือครูเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ในตลับลูกปืนนะครับอ่าส่วนท่านใดจะงกจะอัดเข้าไปจนเยอะแยะจนฝาปิดไม่ได้ หรือจะเอาจระบีมาเพิ่มเท่าก้อนขี้จิ้งจกครูก็ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนท่านใดบอกว่าไม่เอานะครับจะเอาเฉพาะเท่าที่โรงงานทำมาให้ก็แล้วแต่ นะครับเออแต่โดยส่วนตัวครูครูทำให้มาก็ไม่เคยเห็นชาวบ้านเขามาบ่นหรือมาด่ามาว่านะครับ พอครูใส่จระบีเพิ่มเข้าไปเสร็จพอประมาณครูก็ทำการปิดฝา เนี่ยเห็นไหมครับปิดฝาจระบีที่มันปิ้นทะลักมาครูก็ปาดเก็บให้เรียบร้อย มันก็มีจระบีเข้าไปเพิ่ม ได้หล่อลื่นได้ดีขึ้นส่วนไอ้เรื่องความร้อนเรื่องแรงต้านทานผมถามว่าการรถใช้งานปกติคุณจะเอาเครื่องมืออะไรมาจับมาวัดครับ นะฮะ เพราะนั้นไอ้แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้อะแลกเปลี่ยนกันได้คอมเมนต์ได้แต่คอมเมนต์บางอย่างคืออ่านแล้วมันแสดงถึง ภูมิความรู้ของท่านนะนะครับนะไอ้คนที่เขาทำจริงอ่ะกับไอ้คนที่ทฤษฎีอย่างเดียวไม่เหมือนกัน นะ ต่อให้ทำดีแค่ไหนคนที่เข้ามาคอมเมนต์น่ะเก่งกว่าเสมอนะครับนะเนี่ยนะ อ่าตลับหนึ่งแล้วนะผ่านไปอ่าทีนี้อีกตลับหนึ่งครูก็ทำเหมือนกันเนี่ยนะครับ เนี่ยโรงงานก็ให้จระบีมาแค่ประมาณเนี้ย อ่ะ อันนี้คือจาระบีที่เหลือจากทีแรกที่ครูป้ายมานะครับอ่ะครูก็มาป้ายเพิ่มหน่อยนึงอ่ะ อัดเข้าไป นะไอสิ่งเหล่านี้ครูบาอาจารย์เขาสอนครูมาจากตอนเรียนทั้งนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มานั่งเทียนแล้วมาตรัสรู้เองนะครับนะครูบาอาจารย์เขาสอนมานะครับ อ่ะ เนี่ยครูก็อัดเพิ่มเข้าไปพอประมาณเนี่ยยังเหลืออยู่นะไม่หมดอ่ะครูก็ปิดฝา นะ นั้นไม่น่าถามนะครับถ้าฝาเหล็กจะทำยังไงฝาเหล็กกูก็ไม่โง่เปิดออกมางัดหรอกนะครับขออนุญาตพูดไม่สุภาพเลยนะครับนะฮะไม่โง่งัดออกมาแล้วครับเพราะรู้ว่างัดออกมาแล้วมันปิดไม่ได้ ปิดแล้วมันไม่สนิทมันไม่เหมือนฝาที่เป็นยาง นะครับ อ่า เนี่ยแค่เนี้ยไอ้รถลูกศิษย์ของช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กเนี่ยนะครับมันก็ใช้ได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่านะครับเวลาครูเปลี่ยนลูกปืนล้อให้เขาใหม่สิ่งที่ครูจะต้องไปตรวจสอบด้วยก็คือเนี่ยครับเนี่ยพวกซีลต่างๆเหล่านี้ เนี่ยคันเนี้ยซีลเนี่ยมันเสียแล้วนะครับมันไม่สามารถไปรัดกับตัวบูชได้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำตรงเนี้ยทำทีเดียวแล้วให้มันจบเขาก็จะเปลี่ยนซีลไปด้วย แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าไม่เปลี่ยนเอาในเมื่อเขาไม่เปลี่ยนเราก็แค่ล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป แต่เมื่อโดยส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยพอครูอธิบายให้เขาฟังเขาเข้าใจเขาก็จะเปลี่ยนเพราะว่าซีลตัวเนี้ยมันตัวราคาแค่หลักสิบบาท นะฮะ เนี่ยแล้วมาตอนต้นคลิปที่ครูบอกเนี่ยท่านดูนะครับเนี่ยดูนะเนี่ยนี่คือจระบีที่ครูควักออกมาเนี่ยดูนะเนี่ย ถามว่าละการทำอย่างเงี้ยใส่เข้าไปที่ตรงบูทกลางใส่ไปตรงกลางดุมเนี่ยอย่างเงี้ยกับการที่ครูเอาจระบีเนี่ยเติมเพิ่มเข้าไปในลูกปืนให้เนี่ยอย่างไหนมันได้ประโยชน์มากกว่ากัน อย่างไหนมันทำให้ยืดอายุการใช้งานของตลับลูกปืนได้มากกว่ากัน นะครับเพราะนั้นอันเนี้ยเวลาครูสอนลูกศิษย์หรือครูทำเองเนี่ยไอ้ร้านก่อนหน้าเนี่ยหรือเจ้าของมันจะทำมาอย่างเงี้ยครูก็ไม่ได้ยัดใส่กลับเข้าไปเดี๋ยวจะต้องล้างทำความสะอาด หรือแม้กระทั่งไอ้ตัวบูทเนี่ยที่มันจะอยู่ตรงเนี้ย ครูยังต้องบอกลูกศิษย์ว่าก่อนประกอบกับคุณจะต้องเอาบูทไปปัดแปรงลวดทำความสะอาดให้มันสะอาด ถ้าบูทมันสึกหรอมากก็แจ้งเจ้าของรถส่วนเขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ย้ำหลายคลิปแล้วว่ามันคือเรื่องของเขา เราทำหน้าที่ของช่างที่มีภูมิความรู้พื้นฐานที่ถูกต้องให้ครบถ้วน ส่วนเรื่องการพิจารณาตัดสินใจอยู่ที่ลูกค้านะครับหรือเจ้าของรถนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะจบคลิปนี้นะครับนะถ้าท่านใดคิดว่ามันมีประโยชน์ แค่หาอะไรแบนๆมาแงะแล้วหาจระบีเติมเพิ่มท่านก็ทำไป ส่วนท่านใดที่ท่านจะถือตำราทฤษฎีอย่างเดียว บอกว่าเติมไม่ได้ เดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวมันมีแรงต้านสูง เดี๋ยวมันจะพัง ท่านก็ถือตำรากอดตำราของท่านต่อไป แล้วก็ฝากไปถึงท่านที่มาคอมเมนต์ว่า แล้วถ้าฝามันเป็นเหล็ก ครูขอโทษกับคลิปนี้นะ ขออนุญาตพูดไม่สุภาพเลยว่า กูก็ไม่ได้โง่ ขนาดที่จะไปแงะลูกปืนฝาเหล็กมา เพื่อจะมาเติมจาระบีนะครับ นะ ให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ถ้าครูพูดไม่สุภาพ ครูต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ